เสือ กำกำอย่าปันน้องเฮาเมา อย่าปันเก้าเฮาให้ สายแดดอ่ำไม่ไฟพาเปิ้นแดง อันว่ากำนี้กำกำเสินว่าอามน้อยอ่อนคิงเกียงเงือไว้ใจจอมเจ้า เหมือนหนังสวนอำเขากายซ้ำมานอน ปี อันว่าเด็กอ่อนจอนอยู่จอมกันถึงเมืองโปลา กำกำว่าเอาน้ำสีแดงมาไว้สองหน้า ว่ากำอย่างนี้อย่างหน้า ปอดุงเมปาเตรียมไว้ในเฮือน อันว่าเมื่อในวันนี้ใส่ปันสู่เสินเนยมาเตรียมใส่เขาในปาน ใจปีนางอามตี้คานเสียงกินลามน้องไปนาดิมเกยปี อันว่ากำนี้ซื้อตี้เขาเจ้าสามสุขน้อย ผายเงาพาดียาตามเจ้าไป ปีนางตาน ปีนางอามตี้เสินปันอยู่ข้าม จะอยู่หลายนี้เปิ้นอยู่หลายนา อันว่าในพระอาทิตย์กรุงไทยอยู่ตี้ใดกาเจ้า สุนไทยหรือไปอยู่เผาจังเขาพญาพรนอปี
บอกตามสิพูดแหละ
อันว่าเปิ้นมาต่างสายตาหลับสายตานอนเอ้ย เขาเจ้าตึงสองก้มปันดูไลทุกข์ไลยาก อันว่าก๋านเอาสิริมาเจื้อจาดขึ้นไต้ตกเมืองไหล ว่าเมืองยวนเมืองไทยอยู่หลายนี้หลายนา อันว่าปอมีใจ๋มีคอมาต่างสายตาสู่ปันเฮาข้านิ่มปันหายกาดตังหลายเกยเจ้าปี อันว่าปอมีน้ำจิตน้ำใจ๋นี่ มาโคใจ๋คนเฮา มาโคใจ๋จิกโลม ว่าผัวกับเมียก็มันอยู่ตี้เดียวกั๋นดูนา ปี้จายมาด อันว่ามีกำปากก็เหมือนกั๋น กะมีตี้ใจ๋ติดปัน เปิ้นก็เป๋นจาติเนลา อยู่ตังมีสายคำอยู่ไกล อันว่าเปิ้นอยู่ตังสายแลนจ๋ำตี้ในพระเทศแดนเฮาดูปี สูเอ๋ย กำนี้เป็นน้ำหื้อมันใสหน้า ตานน้ำอกน้ำใจปอปิ้งปอกกับไปเอ๋ย ก็หื้อไลอยู่ดีมีสักสา ตั้งเอานี่กานาไปน้องนางตาน อันว่าไว้ใจกินดูหื้อมันงาม ไว้ใจตานดูก็หื้อมันแม่นว่า อันว่าสูเจ้ามาถาบแทงยำปัน ซุมหื้อได้มาต่างมานากุล เป็นส่วนของบุญไปเจ้า อันว่าโปว่ากุโสอำมีมได้มาปบมาญาเฮือนศรัทธา ไผ่เงามากาหอคำเจ้าติ้มได้ดูกินตาน อันว่าสามสุกน้องคนงามเหย ก็มาใส่วางไว้เป็นเมตามน้องนางตานเอ๋ย ดองมาตานปันเฮาค่ะ อันว่ากำนี้ตานไว้เป็นโจนี้ถึงจัดหน้ามันหายกาดตั้งไหน อันว่าเฮาไว้ใจตัวอยู่ไกลหน้า ใจยังอยู่ที่จำอยู่เอี่ยม ป้อมดื่มกันแข่งจอยเอากุศลนาบุญเฮานี้ปี อันว่าคนเฮานี้ไล่เอากุงเอากุนเพียบเปมกันแข่ง สู่เจ้าเมื่ออยู่ตั้ง อันว่าสุนไทยลือนี้เงินคำอ่ำปันมันแห้ง เฮาก็อยู่จำกัน อันว่ากำนี้กูโพปิกบอกขึ้นตั้งดังเอ้ย หื้อไลมีจีกูอย่างนา ตาห่างกินยุ่งยองตั้งตุกสู่เจ้าอย่าปันมี อันว่ามีเอาดูนะอย่าปันมันไม่ หาเงินคำก็ได้เมื่ออยู่จำสายแดนตีในตั้งไม่เจ้าย่ำไปหันมี อันว่าเมืองไทยอยู่สาสุขกินดีเอ้ย ที่สุนไทยลือกลางจวมลูกและเมื่อซื้อบ้านดังใหญ่ดังงามปี
เอ้ย ว่าไทยลือว่า อาโล ลูกนี้ชื่ออย่าง บ้านอย่างงามเลย
สูเอ๋ย กำนี้สูเจ้ามาใส่สุวางเอ๋ย กล่าวปันอิดหนึ่งนา หื้อไลเปลี่ยนตีเองตีปึงปายน้องนางตาน อันว่ากำนี้จกสุวางใส่ดองมาตีนในนา ตั้งฮ้อนเดือดไหม้เป็นเก้าตานและปลายตาน หื้อมันใสเผิกจานดาน อันว่ามาตานปันปีใจมาดเน่ ไหวขลาดเอียงไหวเวียงไหวลอยเงินไทย โจปันไลปีนางอำดื่มสู่เจ้า อันว่าปีนางอำไว้เอากู้โสจื่อเสียงดี จดเอาลายหมายใส่เสียนอำใจของบาเด่นตานน้องเปิ้นตานสู่ดูปี สูเอ้ย กำนี้ที่กล่าวปันเงินสู่เจ้าสองก็ใจปู่ไม่มาไว้ปันตีในอนุญาตวางหน้าตาน้องคอนงาม อันว่าพอเสินนานเอ้ยก็อีดูตั้งนอกเปิ่นใจไว้เนอสู่เจ้าอยู่พาเทศกงไทยเอ้ยอย่ามีใจไม่ อันว่ามาพบมาเจอกันที่ไหนตั้งไม่สักน้อยไปหันมีเอาจื่อเสียงดี เสียงเออปี สูเอ้ยกำนี้ก็หนึ่งก็ปีนางงามนี่ที่ปอง อันว่ากำนี้ติงสามสุขติงโผติงเมียติงลูกเต้าใส่เงินสู้วางไว้อยู่เผาเงินสู้สู่เจ้าก็ได้อนุญาตปันเหตุเส อันว่าเหตุเรื่องเหตุกำนากะสู้เงินสู้คำเอ่ยคือสู่เจ้าสักสาผัดกันอยู่ตีนาตั้งทุกอย่าปันมี อันว่าตั้งขีดูนาอย่าปันมันมาเฮียงสู่เจ้ามาต้านฐานอิ่มปันมันหายเหือเทียง อันว่าเหมือนน้ำอ่อนสายจึมเตี้ยเจียงหือดิมเอ้ยปี สูเอ้ยกำนี้ที่กล่าวปันสู่เจ้าเยาปัวเจสองคนผัวเมียเอ้ยได้อนุญาตนาได้ผักกำจา อันว่ากำนี้ปีนางงามเตรียมลาเงินสู่สามสุกนางตันอีดูเดี๋ยวเงินสู่มาใส่หน้ามีก็ไม่เทียมแตนตาก็โอนคอกุนใครนอนมาดูปี
นอนไว้เอาอะ อะไรอะ
อันว่าปีใจมาโบสอนเออก็ทนสองนำมาจื่อเสียงปืนเตรียมใส่ขลาดเทียงไว้เวียงบอกปันปีนางอามได้มาดน้อยควันงาม อันว่ากำนี้สติกล่าวปัญญาอ่อนตังอีน้อยควันงามเอ่ยซ้ำถาบสายตาดองมาแทงเอาอยู่จอมกันถึงแจงหันต่อเข้าง่าย
ชอบผมเมื่อวะ
อันว่ากำนี้ซื้อตี้ปางปอยเฮาอำว่าเย้ย ปันตกลงไตเฮามาเอาสิดีกั๋นตี้ในตั้งไว้ไปปี้นางนวลสองคนสูเจ้า อันว่ากำนี้ซื้อตี้มาไปอยู่เผามาเสินเอาสิริสูเจ้าก็หื้อไลอยู่สุขสบายดีนา ตั้งตุ๊กข์อย่าปันมี มีเย้าก็หื้อไลมีแถมแทงใหม่ว่า อันว่าเป๋นป้อเลี้ยงใหญ่เล่าปานวันผูกวันอือ สูเจ้าไลกิ๋นไลตานตังธรรมมหาปางดูนากับใหญ่แทงเงินคำนี้อย่าปันมันแห้งสาธุได้ด้วยเทียงเนอปี สูเอ๋ย กำนี้ตี้กล่าวปันกูโผเย้าปอเจกล่าวปันสูเจ้ายีน้อยตึงโผตึงเมียซ้ำไปนางนวลแอมเฮาอยู่จอมกั๋นแทง อันว่าเวลามันก็จะมานา อีนาอียาเฮย หมู่แก้มดุงปาลาก็ลามาแล้ว แดดส่องหน้าโกเปิ้นตี้ฮ้องว่าเดือนแดงเอ๋ยปี สูเอ๋ย กำนี้ซื้อตี้มีใจ๋ยินอักยินเปียงนา อย่าปีลืมลู่เจื้อจาติไปเฮา ปันกังปันเมาลู่ตี้กังสัตว์ใน อันว่ากำนี้เฮาก็มาไปกั๋นเต๋มมือไก่อีลู่เย้า มือเบื้องแดงมาจ่อยปันเฮียง อำปันลืมลู่เจ้า อันว่ามาไปเฮียนขับเข้ามาตานจอมปอตุ้ยปู่ย่าตานายลูกหลานไปเจ้ากับปี้นางนวลเอ๋ย ปี